ห้าร้อยชาิการหาชาดกชาดกว่าด้วยผู้เอาการเอางาน ในอนาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของมกขธรัตนั้นมีความยิ่งใหญ่และสำคัญยิ่งของพุทธศาสนาควบคู่อยู่ด้วยกันหลายประการหนึ่งในนั้นคือพระเวรุวรณารามซึ่งเป็นวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนาก็ได้สร้างขึ้นณดินแดนแห่งนี้โอวาทปาติโมกข์ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงแก่อริยะสาวก1250รบรูปและการบัญญัติพระธรรมวินัยหลายสิขาบท พระสูตรอีกมากมายก็ล้วนถือกำเนิดขึ้นที่วัดน,นี้ทั้งสิน้นรวมทั้งบัญญัติห้ามภิกษุสงฆ์อวดอุตริมนุษธรรมหรือก็คือการห้ามอวดอ้างหรือแสดงปาฏิหาริย์ใดๆซึ่งในพุทธสมัยปัจจุบันยังคงพบเห็นกันอยู่นี้องค์สมเด็จพระาศาสดาก็ทรงบัญญัติตัดห้ามไว้ณที่แห่งนี้เช่นกันเหตุเพราะครั้งนั้นได้มีพระอรหันต์รูปหนึ่ง เาะเหินเดินอากาศให้ชาวนาครราชครื้เห็นจนเกิดการเล่าขานเป็นที่ร่ำลือจนแตกตื่นขึ้นมิเป็นอันสงบพระพุทธองค์สดับเหตุดังนี้แล้วก็โปรดให้ประชุมสงฆ์ขึ้นในพระเวรวันมหาวิหารแล้วตรัสถามเหตุจากพระพุทธอนุชาคือพระอานนท์ว่าบัดน,นี้มีพระอรหันตาสาวกสแสดงปฏิหารจนเป็นเหตุให้แตกตื่นสาวกผู้กระทำการเช่นนั้นคือใครกันเล่า ภิกษุผู้แสดงปฏิหารนั้นคือพระปินโทละพระเจ้าค่ะได้เหาะขึ้นไปยกเอาบาดไม้จันบนปลายไม้สูงให้ราชคหะเศรษฐีได้ประจักษ์ในฤทธิพระอหรหันตในพระพุทธศาสนาเท่านั้นพระเจ้าค่ะแต่เมื่อทำโกลาหลขึ้นแก่ชาวเมืองพระพุทธองค์ก็ทรงตำหนิพระปินโทละ อดีตพรามผู้มีฤทธิ์นั้นพระพุทธองค์ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทว่าด้วยการห้ามภิกษุกระทำปาฏิหาริย์อวดอุตริมนุสธรรมอีกต่อไปทั้งมิทรงอนุญ,ญาตให้ภิกษุใช้บาตรอื่นใดนอกจากบาตรเหล็กบาตรดินเผาตั้งแต่บัตนั้นเป็นต้นมาในครั้งนั้น เหล่าเดือรถีที่มุ่งร้ายต่อพระพุทธศาสนาทราบข่าวก็คิดทำลายเกียรติคุณพระสมณะโคโดมพากันปล่อยข่าวท้าทายให้ทรงสำแดงอิทอิทธิ์แข่งขันกับตนโดยมีบุรณะกสปะเป็นแกนนำออกหน้าประกาศจะตามท้าทายพระพุทธองค์ไปทุกหลแห่งไปพระโคโดมบัญญัติห้ามไม่ให้เหล่าสาวกแสดงอิทลิศปฏิหาริาดูทีลึก จะกล้าแหกกฎมารับคำท้าทายจากเราเอาเลยลูกพี่ถึงข่าวของเราแล้วว่าแต่ลูกพี่จะงัดอะไรออกมาอวดแล้วเนี่ยฮะใช่ใช่ใช,ช่ข้ายังไม่รู้เลยว่าลูกพี่มีอะไรดีข่าวนั้นแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วจนล่วงรู้ถึงพระเจ้าพิมพิสารให้ร้อนรนพระไทยจนต้องรุดมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแต่กลับต้องแปรพระไทยเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณ ตรับคำท้าทายของเดียรถีข้าแต่พระพุทธองค์ผู้เจริญบูรณะกัสปะเดียรถีช่างบางอาจนักเห็นศกโอกาสทำทีมาท้าทายพระพุทธองค์ด้วยหมายจะทำลายพระเกียรติคุณของพระองค์พระเจ้าค่าเมื่อบูรณะกัสปะเดีรถ,ถีต้องการเช่นนั้นเราก็จะรับคำท้านั้นแต่พระพุทธเจ้าค่าหากพระพุทธองค์รับคำเช่นนี้มิเป็นการเสียวาจาแห่งพระองค์หรือพระเจ้าค่า มหาบาพิษจงฟังอันเรานี้ห้ามสาวกมิให้แสดงปาฏิหารมิได้ห้ามตัวเราเองแสดงท่านอย่าได้วันวิตกไปเลยเราจะใช้มะม่วงแสดงปาฏิหารให้ประจักษ์อืมหม่อมชั้นเข้าใจแล้วดุดพระองค์ห้ามเก็บผลไม้ในอุทยานก็หมายถึงห้ามผู้อื่นนั่นเองมหาบาพิษเข้าใจถูกแล้วครั้นในคืนวันเพ็ญเดือนแปดเราจะแสดงปาฏิหารณ์นะสามวัฏถีนครแคว้นโกศล พระเจ้าพิมพิาสารทรงทราบดีว่าณที่นั้นคือพุทธสถานที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้แสดงมหาปาฏิหารมาก่อนก็ไม่ได้ทรงคิดค้านอีกต่อไปฝ่ายเดีรถีเจ้าเล่เมื่อทราบว่าพระพุทธองค์ตรัสรับคำท้าทายก็ตกใจเพราะคาดไม่ถึงครั้นรู้ว่าพระองค์ดําริสแสดงฤทธิ์ด,ด้วยมะม่วงก็พากันรวบรวมพรรคพวกให้ไปทำลายตาัดโคนต้นมะม่วงในเขตนครสาวัตถีจนหมดสิน้น ฮ้ยคิดไม่ถึงเลยว่าพระโคโดมอ่ะจะกล้าตกปากรับคำท้าเราแต่ก็ดีแล้วแต่เอพระองค์จะให้มะม่วงแสดงปฏิหารเนี่ยนะใช่ใช่คิดคิดแล้วข้าก็ยังงงเลยจะเอามะม่วงมาแสดงปาฏิหารยังไงกันจะยังไงก็ชั่งอ่ะพวกเจ้าอ่ะจงไปกะเกณฑ์พวกเราอ่ะไปเป็นคนต้นมะม่วงในเขตนครสาวัถีให้เกลี้ยงนะได้เลยเรื่องใช้แรงใช้กำลังเนี่ยขอให้บอก แต่ถ้าใช้ความคิดละก็โอ้โยปวดหัวเฮ้าเฮ้เอาไปพวกเราเอา้อาฟัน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 กันเข้าไปฟันโกนให้เรียบเรียงต้นเล็กต้นน้อยลุงฟันเรียบไม่มีเหลือบุรณกปปะกสปาเดรถ,ถีจอมเจาเ้ล ยังได้ออกเรียรายหาทุนสร้างหอสูงเพื่ออวดบารมีไว้กลางสถานที่ประลองริบไม่มีต้นมะม่วงให้สำแดงอิทธิบปาได้หาแล้วแต่กลับมาเจอหอสูงเลิ้วของเราเข้าให้ดูซิพระโคดมจะทำหน้ายังไงจะยังดื้อด้านแข่งขันกับเราหรือจะยอมแพ้ไปแต่โดยดีมีหอสูงคู่บารมีซะด้วย เี hey, จ่จริงๆเลยลูกพี่เราเนี่ยครั้นเมื่อถึงวันกำหนดแสดงปฏิหารในวันเพ็ญเดือนแปดนั้นบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายต่างออกหน้าอ้อนวอนขอพระพุทธานุญาตแสดงฤทธิแข่งกับเรรถ,ถีแทนพระพุทธองค์แม้แต่อุบาสกบางคนก็ถึงกับแสดงฤทธิอวดยานเพื่อขอพุทธานุญาตประลองแทนเช่นกันข้าแต่องค์พระศัสดาให้ข้าพระองค์แสดงปฏิหารแทนเถอะพระเจ้าค่ะให้ข้าพระองค์เป็นตัวแทนเถิดพระเจ้าค่ะ พระศาสดาจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียพระเกยียรติข้าพระองค์ก็ขออาสาด้วยพระเจ้าค่ะข้าพระองค์เหาะเหินเดิอนอากาศได้ให้ข้าพระองค์ประลองแทนเถิดพระเจ้าค่ะข้าจะได้สั่งสอนเดยลธีเจ้าเล่พวกนี้ให้ลาบจำจะได้รู้ที่ต่ำที่สูงซะบ้างแต่ทั้งสิ้นนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงปฏิเสธดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นพุทธวิสัยของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ที่จะแสดงปฏิหารครั้งหนึ่งณที่แห่งนี้หลังตรัสรู้และประกาศพระศาสนาครั้งนี้เป็นภาระที่จะถาคตอย่างเราต้องกระทำด้วยตนเองในการนั้นคนดูแลอุทยานของพระเจ้าโกศลให้นํามะม่วงสุกผลหนึ่งมาถวายพระพุทธองค์ทรงรับมาฉันแล้วนำเมล็ดออกไปยังลานดินว่างเปล่าใกล้กับหอสูงของเดรถีและประทานน้ำจากพระหัตรดลงจนชุ่ม ชับพลันเม็ดมะม่วงก็ค่อยๆผลิใบเลี้ยงแตกยอดออกมาตัวอ่อนก็งอกงามและเริ่มเติบโตสูงชะลูดขึ้นอย่างรวดเร็วแตกกิ่งก้านสาขากลายเป็นต้นมะม่วงสูงใหญ่เป็นอัศจรรย์แตกช่อผลิดอกออกผลจนสุกเหลืองให้คนทักอุทยานได้นำมาถวายหมู่งสงรวมถึงชาวนครสาวัตถีกันอย่างท่วนทั่วฮะเป็นไปได้ไงอะไม่น่าเชื่อช่างอัศจรรย์ใจจริงๆเลยโอ้โห เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยพบเคยเห็นก็วันนี้แหละหุ้ยเป็นบุญตาจริงๆเป็นยังไงละ่ะพวกเดรยรถีจ้อยไปเลยละสิท่าเวลานั้นหอสูงเสาตะเคียนของพวกเดรยรถีก็สั่นสะเทือนแล้วสุดพังคลืนลงต่อหน้าต่อตาสร้างความอับอายให้แก่เหล่าเดรยรถีนักบวชนอกศาสนาเป็นอย่างยิ่ง พากันหลบหน้าหนีหายไปจากลานประลองหน้ากำแพงนครสาวัตถีจนหมดแม้แต่บุรณะกัะสปากแกนนำก็จำต้องยอมรับในพระบารมีของพระสัมมาสามัมพุทธเจ้าแล้วก็หลบหน้าหนีหายไปไม่มีใครมาพบพานอีกอ,อ่จเจแพ้ราบครับพังไม่เป็นท่าเลยจ้าหน้าเจ้าเหลือแค่สองนิ้วแล้วอย่างนี้จะไปสู้กับใครก็ได้ล่ะเจ้าก็เหมือนกันละ หน้าอับอายจริงๆเลยอุตส่าคุยเอาไว้ซะเยอะไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องไม่น่าอวดดีเลยเราหน้าแตกไม่เป็นท่าเลยอย่างเนี้ยจะไปสู้หน้าใครเขาได้อาศัยช่วงชุนลมุนหลบไปก่อนดีกว่านับบัดนั้นคือเวลาแห่งยมกับปาฏิหาริย์ของพระพุทธศาสดาพระองค์ทรงประทับยืนแล้วค่อยๆลอยสูงขึ้นกลางอากาศ บังเกิดน้ำฟ้ารังสีรุง้งพุ่งออกมารอบพระวรกายทรงเปล่งฉับพันรังสีเป็นรัศมีเลื่อมประพัดสอนไปทั่วมหานครของแคว้นโกศลแล้วพระวรกายก็ลับหายไปบนห้วงหาวครั้งนั้นพระอนุรุทธเถระผู้เป็นเลิศทางทิพยาจักสุกล่าวว่า บัดนี้พระพุทธองค์สเสด็จสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดาซึ่งไปจุติเป็นเทพบุตรในชั้นดุสิตท,ที่สูงขึ้นไปอีกสองชั้นเมื่อครบสามเดือนพระพุทธองค์ก็จะเสด็จกลับโลกมนุษย์ทางประตูเมืองสังกัดสะฮะช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักพระพุทธองค์หายวับไปกับตาเลยสาธุ เกิดมาก็พึ่งเคยพบเคยเห็นอีกเหมือนกันโอ้ไม่น่าเชื่อเลยดังคำกล่าวของพระอนุรุตการเสด็จกลับของพระพุทธองค์ได้บังเกิดปฏิหารสำคัญส่งเนรมิตธ,ธรรมรังสีสว่างสวัยทั่วพื้นพิภพ,พปรากฏสิ่งอัศจรรย์เปิดสามภพทั้งสวรรค์นรกและมนุษย์โลกให้สามารถมองเห็นกันและกันได้ทำให้หมดความคลื่แคลงสงสัยในวัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิดก็เกิดความสมัคคีมีสัมมาทิฏฐิกันท่วนทัวนท่วณบัตรมันเองและในพระเชตวันมหาวิหารเวลาต่อมาเมื่อพระภิกษุพานานาถึงพระพุทธานุภาพอันมหิทานนั้นขึ้นพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถึงการอดีตครั้งสเสวยพระชาติเป็นโคนดำล่ำสันขึ้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายในอดีตชาติเรามีกำเนิดเพียงสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็ยังสามารถทํากิจที่ไม่มีผู้ใดทําได้เช่นกันเมื่อเหล่าภิกษุสงอารัธนาให้ทรงแสดงเรื่องราวนั้นพระพุทธองค์ทรงรำลึกอดีตชาติด้วยบุกเพนิวาสานุสติยานนำกันนหาชาดกขึ้นมาสาธพดังนี้ครั้งหนึ่งไกลออกไปจากพระนครพระนสียังมีหญิงไม้ยากจนคนหนึ่งหาเลี้ยงชีพด้วยการแบ่งบ้านพักให้คนเดินทางเช่าค้างแรม แล้วรับใช้ดูแลเพื่อรับค่าจา้างในคราวหนึ่งนางได้รับค่าเช่าที่พักเป็นลูกโขน้อยสีดำตัวหนึ่งข้าไม่มีเงินทองจะให้อะนะอเอาลูกโขสีดำตัวเนี้ยแทนค่าเช่าที่พักก็แล้วกันนะเอทันทีที่เห็นหญิงไม้ก,ก็บังเกิดความเอ็นดูในโขน้อยนั้นจึงรับเลี้ยงไว้และเลี้ยงดูอย่างดี จนลูกโคดำเติบโตเป็นโคหนุ่มร่างกายกำยำใหญ่โตกล้ามเนื้อเป็นมันเลื่อมญิงงไม้ซึ่งสูงไวขึ้นเรียกชื่อโคนั้นว่าไอยักกาละแปลว่าโคดำของยายนั่นเองมามา,มากินยาสะนะเจ้าไอยักกาละลูกรักของแม่เจ้านี่นับวันยิ่งน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ โคดำอัยกาละเองแม้เป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแต่ก็มีความรักและซาบซึ้งในความไม่ตาของ,งานางยิ่งนักพยายามตอบแทนพระคุณของหญิงม่ายอยู่เสมอโดยมีเด็กเลี้ยงโคที่รู้ใจกันเป็นผู้หางานลากจูงมาให้แม้สิ่งของจะหนักสัตียงใดโคดำอัยกาละก็ลากจูงอย่างไม่ลดละจนสำเร็จอย่างง่ายดายเสมอมาเอาฮึจ้ำบึดจ้ำบึดเจ้าโคอ,อัยกาละเพื่อนยา ลากเข้าไปลากเข้าไปเจ้าเนี่ยช่างแข็งแกร่งแรงเหมือนช้างจริงๆเฮ้ยไม่ใช่สิต้องแข็งแรงเหมือนโคตั้งหากแม้นเสร็จจากการรับจ้างลากจูงสิ่งของเมื่อใดก็มักมีถุงเงินค่าจ้างผูกติดเขาของมันกลับมาให้หญิงม่ผู้มีพระคุณอยู่เป็นนิดโธ่โธ่เจ้าอายากละหาเงินมาให้ยายอีกแล้วหรือลูกอายาละเอ้ย เจ้าไปออกทำงานเหนื่อยยากออกแรงลากจูงสิ่งของมาทั้งวันคงจะเหนื่อยหน้าดูเลยนะมานี่มาพ่อคุณเดี๋ยวยายจะอาบน้ำหายยาอ่อนๆให้เจ้ากินนะลูกนะครั้งหนึ่งมีเกวียนบรรทุกสินค้าเกิดตกล่มโครนอยู่หลายเล่มโคและคนของพ่อค้าไม่อาจชุดลากขึ้นมาได้ พ่อค้าจึงประกาศหาผู้รับจ้างด้วยเงินถึง1,000กระสอบครั้งนั้นเด็กเลี้ยงโคก็เข้าไปตกปากรับคำแล้วนำพ่อค้าไปหาโคดำอายกาละจอมพลังนี่นะะ่ะเหรโคดำอายกาละจอมพลังที่เจ้าว่าใช่แล้วท่านพ่อค้าอายกาละยอดโคดำของหมู่บ้านเราท่านต้องพูดจากับเขาดีๆด,ด้วยค่าจ้างตามที่ท่านประกาศไว้เถอะรับรองว่าเวียนทั้งขบวนเจ้าอายกาละ ชุดลากได้แน่แ,นแน <laughs> พ่อค้าพอใจในลักษณะอันเลิศของโคดำอิยกาละจึงทำตามที่เด็กเลี้ยงโคแนะนำทุกอย่างเมื่อมาถึงที่เกวียนตกลมโคลนเจ้าโคดำอิยกาละยอดกระตันยูก็รวบรวมพละงกำลังทั้งหมดที่มีชุดลากเกวียนอย่างมิได้ยอด้อใจในจำนวนเกวียนกลับมีมานะจะตอบแทนบุญคุณหญิงไม้ด้วยชีวิตชาวตำบลที่มาชุมนุมดู ตัางตื่นใจและคอยเอาใจช่วยลุ้นกับความพยายามของออยการะเอาเลยเจ้าออยการะจอมพลังออกแรงดึงเข้าไปข้ารู้ว่าเจ้าต้องทำได้เฮ้ยเฮ้ยเฮยเกินขยับแล้วเจ้าออยการะออกแรงดึงหน่อยอึ๊บอึ๊บโอ้ยนี่เจ้าช่วยเจ้าอายการะลุ้นอยู่นะ ข้านึกว่าเจ้าเบ่งลูกซะอีกทกใจหมดเลยฉับพลันเกวียนทั้งขบวนก็เริ่มขยบจนในที่สุดเกวียนทั้งขบวนก็ขึ้นจับลมโคลนได้สําเร็จได้รับคําชมเชยจากชาวบ้านรวมถึงรางวัลค่าจ้างจากพ่อค้าแม้จะเหน็ดเหนื่อยสักเพียงใดแต่โคดําอัยการะก็ดันด้นเดินทางนําค่าจ้างที่ได้กลับไปให้หญิงไม้ระหว่างทางต้องหยุดพักไปตลอดทาง เหตุเพราะใช้แรงไปจนหมดสิ้นแล้วนั่นเองหญิงไม้เมื่อทราบเรื่องก็ถึงกับหลั่งน้ำตานางโอบกอดและหาน้ำมันสมุนไพรมาลูบไล้โคดำอายกาละที่เลี้ยงดูมายังห่วงใหญ่พรางรำพันดุดว่ามันเป็นบุตรชายมิใช่สัตว์เลี้ยงไว้ใช้งานเช่นเจ้านายทั่วไปโธ่เจ้าอายกาละลูกรักถึงเจ้านี้จะเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉานแท้ แต่ช่างมีน้ำใจอันประเสริฐมีความกระตันอยู่รู้คุณมาเถอะพ่อยายจะเอาน้ำสมุนไพรมาทาให้เจ้าคลายความเหนื่อยล้านะพ่อการเวลาต่อมาอีกหลายปีทั้งหญิงไม้และโคดำก็สิ้นอายุไขจากโลกมนุษย์และยังผูกพันคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกในชาติพบต่อ,ตอมา ดุดก,กันกับคนเราที่ผ่านพบคบหาช่วยเหลือกันในทุกวันนี้ในพุทธกาลสมัยหญิงไม้ก,กำเนิดเป็นพระอุบลวันนาเถรีโคดำมอยการะสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจา้าพระคถาประจำชาดก ยะโตยะโตคารุยะโตคัมภีระวัตตนิตทาสสุกันนะิยุยะชันติสุวาสสุตันวะหะเรทุรังในที่ใดๆมีธุระหนักมากในที่ใดๆมีหนทางลึกคนทั้งหลายก็เทียมโคกันนะหะในที่นั้นๆโคกันนะหะนั้นเล่าก็ลากภาระนั้นไปได้